Hello สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ AFK ฟาร์มหา Rengoku นะครับผม แต่ก่อนเราจะไปทำนะครับผม ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยตั้งค่าตามผมนิดนึงเนาะ อันนี้สำคัญมากนะครับ ให้ตั้งตามผมทุกอย่างเลยนะ ให้มาที่ตั้งค่าซ้ายล่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ให้เปิดนี่ให้หมดเลยนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นการเปิด load texture นะครับผม อันที่สองเนี่ยจะเป็นการปิดเอฟเฟกนะครับ อันที่สามเนี่ยจะเป็นการปิดตัวเลข damage เนาะ อันที่สี่จะเป็นการปิดเลือดศัตรูนะครับผม ถ้าใครจะกลับมาเล่นปกติเนี่ยให้ปิดสองอันนี้นะครับ เราจะได้เห็นเลือดแล้วก็เห็น damage ที่ตัวละครเราทำเนาะ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาหาคำว่า ยู ไอ Scale ครับผม แล้วก็ตั้งเป็นสองขีดเนาะ ห้ามตั้งเป็นสามหรืออันอื่นนะครับ ถ้าคุณตั้งเป็นสามเนี่ยหรือตั้งเป็นหนึ่งเนี่ยมันก็จะใหญ่เกินแล้วก็เล็กเกินนะครับ ให้ตั้งเป็นสองเท่านั้นนะครับผม จากนั้นนะครับให้เรากด อี เอส ซี ครับผม มาที่ Setting เปิด Shift Lock เป็น On ตั้ง เอ ฟ พี เอส นะครับเป็น หกสิบ เท่านั้นนะครับผม ห้ามตั้งเป็นอันอื่นนะ เลื่อนลงมาครับผม Graphic Quality ให้ตั้งเป็นขีดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็นะครับให้เรากด เอฟ สิบเอ็ด ทิ้งครับผม อันนี้ถ้าคุณไม่กดเนี่ยมันก็จะเป็นจออย่างนี้เนาะ กดทีนึงนะครับ มันจะเป็นจอแบบเต็มจอเนาะ แล้วก็วิธีการเปิด TinyTask นะครับ ให้เรามาที่ TinyTask เนาะ กดคลิกขวา แล้วก็ run admin นะครับ ให้เราทำอย่างนี้นะ ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยบางทีมันอาจจะบั๊กได้นะครับผม แบบว่ามันจบก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันจะหายนะครับ แล้วก็วิธีการตั้งค่า TinyTask นะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่านี้เนาะ รูปอันนี้ แล้วก็มาคำว่า always on top นะครับผม ถ้าคุณปิดเนี่ย มันก็จะหายไป เห็นไหมครับ ให้เรามาเปิดไปนะครับผม แล้วก็คำว่า continue playback อันนี้เนาะ อันนี้เนี่ยก็คือการ loop ไปเรื่อยๆนะครับผม ให้เราเปิดเอาไว้นะครับ จนกว่าเราจะกดหยุดเล่นเนาะ มันถึงจะหยุด loop แล้วก็คำว่า playback hotkey นะครับผม ให้ตั้งเป็น เอฟ แปด เนาะ เพราะว่าเราจะกด เอฟ แปด เพื่อเล่นนะครับ หรือไม่ก็กดหยุด มันใกล้มือดิ ผมก็เลยตั้งเป็น เอฟ แปด นะครับ ส่วนตัวละครนะครับผม ผมจะเป็นสี่ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัว damage นะครับผม ต้องเป็นเทนเงินเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเทนเงินเนี่ย เพราะว่าในเดทสี่เนี่ย ตัวละครที่มาจากดาบพิฆาตอสูรนะครับผม มันจะได้ buff damage มาเยอะมากนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าคิดเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็นเทนเงินเนาะ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยอาจจะตีบอสไม่ตาย แล้วก็ตัวที่สองที่ต้องเอามานะครับผม เป็นซากุระนะครับ เอามาล้าง stun เนาะ แล้วก็ trait ที่ผมแนะนำนะครับผม เป็น trait ลุงอะไรก็ได้ครับ ส่วน trait ทองเนี่ยผมแนะนำเป็น marksman กับบิทนะครับผม แค่สองอันนี้นะ อันนี้ก็คือ stat ของเทนเงินผมนะครับ อันนี้ก็คือ stat ของซากุระผม แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่สอนวางตัวนะครับผม เพราะว่ามาโครเนี่ยคือมันถูก fix มาให้ใช้สี่ตัวนี้นะครับผม แบบว่าในด่านเนี้ยคุณยังไงคุณก็ต้องใช้เทนเงินนะครับ ในการที่คุณฟาร์มหา Rengoku เนี่ยก็คือคุณไม่มี Rengoku นะครับผม คุณต้องใช้เทนเงินเท่านั้นนะครับ โอเค เมื่อคุณมีทุกอย่างแล้วนะครับผม เราก็ไปดูกันเลย โอเค เมื่อคุณมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราหาจุดเกิด monster เนาะ โอเค อันนั้นคือจุดเกิด monster เนาะ แล้วก็มาทางนี้ได้เลยครับ ตามมาเลย ให้หามุมหินตรงนี้เนาะ กด Ctrl เพื่อเปิด Shift Lock แล้วก็ให้กด ดับเบิลยู กับ A ให้มันติดงี้เนาะ กดปล่อย Shift Lock นะครับผม กดซูมออกให้สุด จากนั้นนะครับ ให้เราหันมาตรงนี้ ให้เอา W เนี่ยกับขอบไม้ตรงนี้ชนกันนะครับผม จากนั้นนะครับ กดเล่นมาโครได้เลย แล้วก็ปล่อยยาวได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการใช้มาโครเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสั้นๆง่ายๆได้ใจความถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมผมตอบทุกคอมเมนต์นะ เพราะผมแม่งใจดี <laughs> เราเล่นเราเล่น ก็ไม่มีอะไรครับผมไปละบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า